ตอนนี้สังคมมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปต่อพรรคก้าวไกลมากทีเดียวนะครับที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือกรณีมติของพรรคที่ออกมาเกี่ยวเนื่องกันกับกรณีของสสคุกคามทางเพศซึ่งแม้ว่าการสอบกรณีคุกคามทางเพศของ2สสของพรรคก้าวไกลจะพบว่ามีการกระทำความผิดจริงแต่ว่ามติของพรรคมีการให้ขับออก1แล้วก็คาดโทษเอาไว้1ก็เลยส่งผลทำให้บรรดาแฟนคลับของพรรคสีส้มต่างผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลากหลายความเห็นของด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับของพรรคก้าวไกลต่างแสดงความผิดหวังต่อมติพรรคก้าวไกลกับกรณีสสคุกคามทางเพศอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ครับบอกว่าที่บ้านใช้สิทธิ์เลือกก้าวไกลทางบ้านจึงผิดหวังมาก อยากให้ปูอัดแสดงสปิริตด้วยการลาออกจากการเป็นสสเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่ทำให้พรรคเสียหาย เช่นเดียวกันกับความเห็นนี้ครับที่บอกว่าผิดหวังต่อกรณีปูอัดมาก ก็คือนายชัยยพวาน หมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานคร โดยข้อความนี้เนี่ยเขาระบุบอกว่าดูจากคลิปที่ออกมาไม่มีสำนึกเลยปฏิเสธไม่ได้ทำตลอดทั้งที่พรรคสอบสวนแล้วสงสารเหยื่อเหมือนถูกกระทำซ้ำอีกรอบ ส่วนอีกคนก็มองว่าเป็นถึงสสไม่ควรแค่ขับออกจากพรรคแต่พรรคควรช่วยเหลือผู้เสียหายดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถ้าต้องการสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องจริยธรรมของนักการเมือง ขณะที่บางคนก็เปรียบเทียบกรณีอดีตสสหญิงของพรรคเมาแล้วขับแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกเองว่ากรณีดังกล่าวนั้นถือว่ามีศักดิ์ศรีและมีราคามากกว่า โดยส่วนใหญ่เรียกร้องให้พรรคก้าวไกลเปิดรายชื่อสสที่ไม่เข้าประชุมและสสที่โหวตค้านให้ประชาชนได้รับทราบอย่างโปร่งใส ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่พรรคก้าวไกลมีมติให้นายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสจังหวัดปราจีนบุรีพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยมติ120เสียง ส่วนนายชัยยมพวานหมั่นเพียรจิตสสกทมเสียงส่วนใหญ่106เสียงเห็นควรให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแต่เสียงจำนวนนี้ไม่ถึง116เสียงหรือว่า3ใน4ของจำนวนคณะกรรมการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่154คนไม่ใช่เฉพาะที่มาประชุมนะครับนับรวมทั้งหมด จึงไม่สามารถที่จะขับออกจากพรรคได้ครับโดยเห็นควรให้ตัดสิทธิ์พึงมีในพรรคทั้งหมดและคาดโทษไปตลอดสมัยประชุมหากมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายอีกจะให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค โดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมรับบอกว่ากรณีของนายชัยยามพวานมีการชี้แจงข้อกล่าวหามาโดยตลอดซึ่งเจ้าตัวเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความยินยอมพร้อมใจแต่กรรมการบริหารพรรคเห็นว่าไม่ใช่จึงกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ถูกกล่าวหาขอโทษและเยียวยาผู้เสียหาย
ในกรณีที่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้กระทำค่ะ อันนี้พรรคจะมีแนวทางเดียวคือจะขับออกเท่านั้นใช่ไหมคะ
ก็ที่มติที่ประชุมวันนี้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณชัยวันยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิดเลยนะครับแล้วก็ไม่ขอโทษไม่พร้อมที่จะเยียวยาใดๆแก่ผู้เสียหาย อันนี้ก็คงต้อง มีการนัดประชุมใหม่นะครับเพื่อมีมติ
ทางพรรคจะมีการขอให้ทั้งสองคนลาออกสสเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่เอาคนที่เหมาะสมมาเป็นสสแทนในโควต้า2เก้าอี้นี้ครับ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของทั้งสองท่านจริงๆนะครับ บางครั้งนะครับ การแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย เป็นเรื่องที่ พึงทำนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า แม้คนที่จะทำผิดนะครับ หากแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยสังคมพร้อมจะให้โอกาส
ขณะที่ล่าสุดก็มีบรรดาแกนนำพรรคสสและอดีตสสของพรรคออกมาโพสต์เรียกร้องให้นายชัยยามพวานลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนรวมถึงสกพรรคที่โพสต์ต่อว่านายชัยยามพวานอย่างดุเดือดด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของนายพริศวัชรศิลป์ โฆษกของพรรคก้าวไกลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้รวบรวมเสียงให้โหวตไม่เห็นด้วยเพื่อปกป้องนายชัยยามพวานเพราะว่ารู้จักกันก่อนที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรค โดยได้โพสต์ Facebook ชี้แจงบอกว่าตนเองได้อภิปรายต่อที่ประชุมว่าเป็นความผิดชัดเจนไม่สามารถตีความว่าเป็นความยินยอมได้พร้อมเสนอทางออกให้ผู้กระทำความผิดแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองโดยไม่ต้องรอให้มีกระบวนการวินิจฉัยลงโทษจึงลงมติเห็นด้วยให้ขับออกนายชัยยามพวาน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสจังหวัดปราจีนบุรีที่ถูกขับให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคยืนยันว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ บอกว่ายืนยันกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องการเมืองพร้อมกับโชว์กระดาษที่ผู้เสียหายเขียนความในใจที่มีต่อนายวุฒิพงษ์ระหว่างการลงพื้นที่ทำงานด้วยกันจนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วผู้ร้องส่งคลิป ที่ทำกริยาท่าทางต่างๆที่ไม่เหมาะสมมีบางคลิปไม่สวมเสื้อผ้า รวมแล้วเนี่ยประมาณ50คลิปนะครับจึงตัดสินใจให้ฝ่ายหญิงออกจากทีม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาครับที่ประชุมพรรคก้าวไกลก็เพิ่งมีมติกรณีคุกคามทางเพศและทำร้ายร่างกายผู้หญิงมาแล้วมีโทษทั้งขับออกจากพรรคแล้วก็ตัดสิทธิ์พึงมีรวมทั้งหมด4กรณีซึ่งถ้าเป็นสสถูกขับออกจากพรรคแน่นอนว่าจะต้องหาพรรคสังกัดใหม่ภายในระยะเวลา30วันแต่ถ้าหากหาพรรคสังกัดใหม่ไม่ได้ก็จะต้องพ้นจากตำแหน่งสส ทีมโมโนเจาะข่าวเด็ดของเราพยายามที่จะติดต่อกับแกนนำพรรคก้าวไกล เพื่อจะขอความเห็นต่อประเด็นก้าวต่อไปของพรรคแล้วก็รวมไปถึงบทบาทบนเวทีการเมืองหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าผู้สนับสนุนหลายคนนั้นผิดหวัง แต่สสบางท่านระบุบอกว่าทางพรรคไม่อนุญาตให้แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ เนื่องจากจะกระทบกับพรรคในอนาคต หลังจากนี้จึงต้องจับตาดูครับว่าพรรคก้าวไกลจะมีกลยุทธ์อย่างไรเพื่อแก้เกมหรือว่ากู้วิกฤตในครั้งนี้ครับ